พี่สุโชติ ถิรวรรณรัตน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเอาประเมินภาพตลาดหน่อยครับวันนี้ขึ้นมาได้หน่อยนะฮะสำหรับตลาด
ครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยนะครับ หลาย ๆ อย่างก็เป็นอย่างที่เคยคาดกันไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ก็น่าจะขึ้นในอัตราที่ชะลอลงละนะครับ อันนี้ก็ทางกรรมการเฟดส่วนใหญ่เนี่ยออกมาคอมเมนต์เหมือนกันเลยนะครับ ว่าน่าจะขึ้นช้าลงในอัตราต่อไป อ่า อัตราที่ช้าลงนะครับ ในระยะถัดไปแม้ว่ายังต้องขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นน้อยลงละ ซึ่งก็สะท้อนมาที่ bond yield นะฮะ bond yield สหรัฐก็ระยะยาวก็ลงทันทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สะท้อนมาอีกมุมนึงก็คือในส่วนของค่าเงินนะครับ ค่าเงินบาทก็พลิกกลับมาแข็งนะครับ แล้วก็ในมุมนี้เนี่ยเป็นมุมแรกที่ที่ที่ทุกคนมองก่อนนะครับ มาดูมุมที่สองนะครับ มาดูมุมที่สองนะครับ อาจจะเป็นข่าวที่อาจจะไม่ได้เป็นบวกกับเอ่อ SET Index ในภาพรวม แต่ว่าน่าจะเป็นบวกกับภาพรวมของเศรษฐกิจก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
ครับ
ราคาน้ำมันนะฮะ ก็ทาง อี ยู นะครับ พิจารณาจะใช้มาตรการควบคุมราคาน้ำมันดิบที่สั่งซื้อจากรัสเซียนะฮะไม่เกิน ห้าสิบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะฮะ พอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะครับ น้ำมันดิบลงทันทีเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนวันนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าขอติดตามดูอีกนิดนึงนะครับ นักวิเคราะห์กลุ่มพลังงานของเรายังงงๆอยู่นะฮะว่าจะใช้มาตรการนี้ได้ยังไงนะครับ ถ้ารัสเซียไม่ยอมขายนะครับมากดราคาอย่างนี้ถ้าเขาไม่ขายก็ก็ไม่มีของอยู่ดีนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องติดตามต่อเพิ่มเติมนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย มันก็น่าจะเป็น sentiment ที่ไม่ได้เป็นบวกมากนักกับหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นเพราะว่าทางมันมีการประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการปรับประมาณการ จี ดี พี ขึ้นนะครับ ก็คือทาง โอ อี ซี ดี นะครับเขาปรับขึ้นแล้วก็มองเศรษฐกิจสหรัฐกับยุโรปเนี่ยไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยแน่นอนในปีหน้านะครับ อันนี้เป็นมุมมองของทาง โอ อี ซี ดี นะครับ ก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นเพราะว่าทุกคนก็มองว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมในภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับค่อนไปทางบวกนะครับ อาจจะมีไม่ได้บวกนิดนึงนะฮะสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานนิดนึงนะครับ แต่ว่าในภาพรวมถือว่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับดัชนี SET Index ในช่วงนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะฮะเป็นลักษณะการ sideway รอสัญญาณการเบรกนะครับ ถ้าเบรกไม่ได้ก็ดึงลงมากลับมาหาที่แนวรับกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในไทยเองถือว่าโทนต่างๆค่อนข้างดูดีนะครับ แล้วก็คงจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาหนุนอีกนะครับในช่วงปลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นโทนต่างๆน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ sideway นะครับ ตอนนี้คาบเกี่ยวอยู่ตรงบริเวณเส้น สองร้อย วันแบบ เอส เอ็ม เอ ตรง หนึ่งหกสองแปด นะครับ ก็พอดีเลยที่ราคาดัชนีปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งหกสองแปด คาบเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้ยืนเหนือได้ หรือมีลักษณะของการเบรกขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม นะครับ ในช่วงของระหว่างวันนะครับ ถ้าเบรก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม จะเป็นการเบรกเส้น trend line นะครับ หนึ่งหกสามสาม
อืม
ผ่านได้ปุ๊บนะครับน่าจะเล่นเก็งกำไรตามได้นะครับผมมองแนวต้านถัดไปนะครับต้านแรกก่อนนะครับซึ่งไม่น่าจะมีนัยยะแต่ว่าก็คงต้องเป็นต้านแรกที่ต้องเจอก่อนก็คือหนึ่งหกสี่ศูนย์ถัดไปคือหนึ่งหกห้าศูนย์จะเป็นเป้าหมายสำหรับรอบนี้นะครับอันนั้นก็คือกรณีที่ระหว่างวันมีการเบรกผ่านหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม นะครับแต่ถ้าวันนี้ยืนเหนือหนึ่งหกสองแปดไม่ได้นะครับถามว่าน่ากังวลไหมก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกครั้งเลยที่ติดเส้นสองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ แล้วก็ถูกดึงกลับลงมานะครับผมก็มองแนวรับเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่บริเวณหนึ่งหกสองศูนย์แล้วก็ถัดไปแถวๆบริเวณหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะครับก็เป็นการลักษณะการดึงกลับมาเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าดูจากพวก indicator ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยครั้งที่แล้วพยายามทดสอบแล้วแล้วครั้งนี้เนี่ยน่าจะนะฮะน่าจะหนุนทางขึ้นมากกว่าทางลงแล้วกันนะครับผมให้น้ำหนักมากกว่านะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เล่นเก็งกำไรได้นะครับแล้วก็ถ้าผ่านหนึ่งหกสามสามอาจจะต้องกัดฟัน follow buy นะครับถ้ายังไม่ผ่านก็เน้นย่อซื้อนะครับ
ครับผมอ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นก็เล่นได้แหละช่วงนี้นะครับเอาแนวแนวรับที่ไม่ควรหลุดควรไม่อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
รับแรกเนี่ยนะครับช่วงสั้นๆผมมองหนึ่งหกสองศูนย์ก่อน นะครับแต่ว่าจุดที่ไม่ควรหลุดเลยเนี่ยคือหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะถ้าหลุดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นี่คือผิดทางแบบชัดเจนนะครับอาจจะต้องมองในเรื่องของการ
ครับ ครับพี่สุโชติครับ
ครับครับ
โอเค ครับผมอ่ะประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ ทีนี้มาดูหุ้นที่น่าสนใจกันดีกว่าครับพี่สุโชติครับ
ครับก็เอาให้เข้ากับธีมนะฮะตัวแรกเลยเนี่ยเอาขอเป็นแบงก์ก่อนนะฮะเป็นแบงก์กรุงเทพ บี บี แอล
อะไรนะครับ
นะครับบี บี แอล
บี บีแอล
แบงก์กรุงเทพ บี บี แอล นะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมเอาแบงก์นะครับวันที่สามสิบ วันพุธหน้านะครับประชุมที่ประชุมกนง.ก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ย นะครับยี่สิบห้า basis point นะครับก็คงจะมี sentiment บวกมาที่หุ้นในกลุ่มแบงก์ก่อนนะครับแล้วก็คำถามคือทำไมเอาแบงก์กรุงเทพนะครับนอกเหนือจากความถูกของเขาเองเนี่ยนะผมก็มองแบงก์กรุงเทพเขาก็อย่างที่เราทราบกันกลุ่มลูกค้าเขาเป็นลูกค้า corporate นะลูกค้าองค์กรนะแล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย กู้มากกว่าดอกเบี้ยฝากไปแล้วรอบนึงนะครับซึ่งถือว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยที่สวนกับแบงก์ใหญ่แบงก์อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่ากลุ่มลูกค้าของเขาคือกลุ่มลูกค้า corporate ซึ่งทนทานนะทนไม้ทนมือกับดอกเบี้ยได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นขึ้น spread มากขึ้นได้นะครับอันที่สองนะฮะกลุ่มลูกค้าองค์กรนะครับมีจุดดีอย่างหนึ่งก็คือในช่วงต้นของเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยพร้อมที่จะลงทุนก่อนนะขณะที่ เอส เอ็ม เอส เอ็ม อี เนี่ยยังโซซักโซเซอยู่นะฮะแต่ลูกค้าที่เป็นองค์กรใหญ่เนี่ยเขาพร้อมที่จะขยับขยายการลงทุนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองตัวแบงก์กรุงเทพที่เน้นลูกค้าองค์กรเนี่ยน่าจะมี story ที่เล่นได้นะครับนอกเหนือจากในเชิงของ valuation ที่ถูกนะ price to book ศูนย์จุดห้า นะครับกราฟมาดูเชิงกราฟบ้างนะครับสองวันที่แล้วตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยปรับตัวขึ้นยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยของตัวเองย้อนหลังสิบวันละนะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้นก่อนแล้วนะครับ เอ็ม เอซี
อืม
ดี นะครับกำลังเป็นลักษณะที่ช้อนตัวขึ้นมานะครับน่าจะตัดขึ้นได้ถ้านะครับจะมีแนวต้านอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งพัน หนึ่งสี่เจ็ด นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับถ้าผ่าน หนึ่งสี่เจ็ด เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี น่าจะตัดขึ้นหนุนขึ้นไปต่ออีกรอบอีกระลอกหนึ่งนะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปแถวๆบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะผ่านหนึ่งสี่เจ็ดถัดไปคือหนึ่งห้าศูนย์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยช่วงสั้นๆนะครับถ้ายังไม่ผ่านหนึ่งสี่เจ็ดนะครับวันนี้ผมอยากให้ดูตรงจุดหนึ่งกลางของตัว Bollinger Band คือ หนึ่งสี่สี่จุดห้า ซึ่งวันนี้ยืนเหนืออยู่นะฮะ หนึ่งสี่สี่จุดห้า การยืนเหนือ หนึ่งสี่สี่จุดห้า เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่ากลับขึ้นไปเล่นแบนบนนะฮะกลับขึ้นไปเล่นแบนบนนะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งสี่สี่จุดห้า ขึ้นไปจนถึงบริเวณหนึ่งสี่เจ็ดนะจะกลับขึ้นไปเล่นด้านบนละนะครับยิ่งถ้าพ้นหนึ่งสี่เจ็ดก็คือเก็งกำไรตามนะครับเป้าอยู่ที่หนึ่งห้าศูนย์เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งสี่สี่จุดห้า นะครับ หนึ่งสี่สี่จุดห้า ถ้าต่ำกว่านะฮะกลับลงมาเล่นข้างล่างใหม่แสดงว่ายืนไม่ไหวนะครับแนวรับสำคัญที่จะเป็นจุด stop loss ต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงก็คือ หนึ่งสี่สองจุดห้า อันนั้นคือเผื่อผิดทางจริงๆนะครับ
ครับผมอ้าวนะฮะตัวแรกชัดเจนมากๆนะครับสำหรับตัวของ บี บี แอล ครับ อีกตัวหนึ่งครับ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอาให้เข้าธีมเหมือนกันนะครับไหนๆตอนนี้ฝรั่งกำลังซื้ออยู่ก็ต้องขอตัวใหญ่ก่อนนะครับเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้น Gulf นะครับ
อืม
สำหรับตัว Gulf เนี่ยนะฮะเอาภาพรวมของโรงไฟฟ้าก่อนนะฮะโรงไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับมันก็จะมี story ในเรื่องของบาทแข็งนะฮะไตรไตรมาสสามนี้เจ๊งค่าเงินบาทหนักทุกคนนะฮะแต่ตอนนี้บาทแข็งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะเจ๊งค่าเงินนะครับดีไม่ดีได้กำไรค่าเงินด้วยนะฮะสองนะครับต้นทุนพลังงานนะครับเราเห็นแล้วว่าราคาน้ำมันเริ่มปรับลง นะครับเพราะฉะนั้นแก๊สน่าจะตามมาในระยะถัดไปนะครับซึ่งบางคนอาจจะกังวลเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้ขึ้นค่า เอฟ ที หรือเปล่านะผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้นทุนขึ้นแล้วขึ้นค่า เอฟ ที ตามทีหลังเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าต้องแบกก่อนนะครับแต่ว่าถ้าต้นทุนลงเนี่ยดีนะครับ เอฟ ที ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องไปแบกเงินนะฮะ ในส่วนของอันที่สองก็คือในเรื่องของต้นทุนพลังงานลงนะสามนะครับการที่หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เคยได้ยินคำคำหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ bond like stock นะครับคือหุ้นที่ทำตัวเองเหมือนบอนด์นะครับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็อยู่ในธีมนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
bond yield ลงเนี่ยหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็เป็น sentiment บวกนะครับอันนี้ก็สามประเด็นหลักสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าก่อนแล้วก็สำหรับตัว Gulf เองนะครับเชื่อว่านะฮะการประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนช่วงเดือนธันวาคมนะครับน่าจะยื่นพร้อมกับกันกุลนะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับก็น่าจะเป็น
อืม
story หนุนเล่นเก็งกำไรสั้นๆในช่วงของโค้งสุดท้ายปลายปีสำหรับหุ้น Gulf นะครับมาดูในเชิงกราฟนะครับการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเขาติดอยู่ตรง high เดิมตรงบริเวณ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับเช้าวันนี้ทำ high ตรงที่ high เดิมพอดีเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านได้นะครับมีเนื้อสำคัญนะครับขึ้นไปเล่นข้างบนต่อแนวต้านถัดไปผมมองที่ห้าสิบสี่แต่ถ้ายังไม่ผ่าน ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับเป็นการติดแนวต้านอาจจะมีการย่อลงมาระหว่างทางนิดนึงนะฮะก็มองแนวรับแถวๆบริเวณสัก ห้า สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็เล่น trading ได้นะครับเผื่อผิดทางนะครับ stop loss เผื่อผิดทางตรงกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยที่กองรวมตัวกันอยู่ตรง สามสิบ วันถึง หกสิบ วันเนี่ยกองรวมตัวกันอยู่ตรง ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ตรงนั้นเป็น stop loss เป็นรับสำคัญนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้เดี๋ยวไปในเรื่องของคำถามเลยนะครับวันนี้คำถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ไปติดตามคำถามแรกฮะคุณมนัสวินนะครับถามเดลต้าเดลต้ากับซิงเกอร์ครับเอาเดลต้าก่อนฮะ
เดลต้ากับซิงเกอร์นะครับมาดูภาพรวมของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก่อน นะครับตรงช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทาง เค จี ไอ ที่ไต้หวันเนี่ยมีคอมเมนต์สั้นๆมานะครับว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกลุ่ม ไอ ซี แล้วกันเขาเรียกว่า ไอ ซี พวก ไอ ซี ชิปทั้งหลายนะครับเอ่อน่าจะ bottom ในไตรมาสที่หนึ่งละนะครับออเดอร์ต่างๆเนี่ยน่าจะเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาสที่สองปีหน้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งก็สะท้อนมาที่การที่บัฟเฟตเข้าไปซื้อหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่ไต้หวันละนะครับวอร์เรนบัฟเฟตนะครับแล้วก็ หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นตามหลายตัวเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าทุกคนมองแล้วนะครับว่าน่าจะ bottom ที่ไตรมาสที่หนึ่งนะครับสำหรับตัวเดลต้าเองนะครับ ในเชิงของพื้นฐานเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราไม่ได้แนะนำซื้อนะฮะนักวิเคราะห์ของเราไม่ได้แนะนำซื้อนะครับก็มองว่า upside มันน่าจะตึงๆนะฮะให้เป้าอยู่ที่ ห้าหกศูนย์ แนะนำเพียงแค่ถือนะฮะแต่ในช่วงของกราฟนะครับตัวเดลต้าเนี่ยเป็นลักษณะที่เล่น sideway up ค่อนข้างดูดีนะฮะแนวรับแถวๆบริเวณหก หกร้อยผมผมขอที่หกร้อยห้าสิบสี่นะหกห้าสี่นะครับเป็นเป็นรับสำหรับตัวกรอบ uptrend line ของเขานะฮะแล้วก็ในส่วนของต้านนะครับ high ที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้คือหกแปดหกแล้วก็ถัดไปคือเจ็ดร้อยก็จะเป็นต้านนะครับก็เล่น trading ได้นะครับสำหรับตัวเดลต้าแต่เผื่อไว้นิดนึงเท่านั้นเองนะฮะถ้าต่ำกว่าหกสี่สี่ให้กำหนดเป็นจุด stop loss นะครับหกสี่สี่นะครับ
อืม กลับ
จะใกล้เคียงกับเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับอีกตัวคือตัวซิงเกอร์นะครับมาดูที่ตัวซิงเกอร์นะฮะตัวซิงเกอร์เนี่ยหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะนะจะเข้าสู่เขตแดนลักษณะของ
กลับ
oversold ใกล้ๆแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ลงมาใกล้จะ oversold แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาหยุดทำ new low ตรงแถวๆบริเวณสามสิบเอ็ดสลึงหรือสามสิบเอ็ดถ้วนก็ได้นะครับเอาตัวเลขกลมๆนะครับถ้าไม่ต่ำกว่าสามสิบเอ็ดบาทถ้วนเนี่ยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์น่าจะเกิด technical rebound นะครับถ้าไม่หลุดนะฮะจุดจุด low ที่ทำเอาไว้นะครับน่าจะเกิด technical rebound นะฮะสำหรับตัวซิงเกอร์นะฮะก็สำหรับการ
อืม
rebound นะครับผมมองแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดห้า น่าจะยังไม่ได้ขึ้นไปไกลนะเพราะว่าเทรนใหญ่ก็เป็นขาลงอยู่นะครับน่าจะเล่นเอาแค่เก็งกำไรสั้นๆสำหรับการ rebound สำหรับตัวซิงเกอร์นะครับในเชิงพื้นฐานนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยให้เป้าอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับก็มองว่าราคาหุ้นเนี่ยมันน่าจะสะท้อนปัจจัยลบมาเยอะละเพียงแต่ว่าในเชิงกราฟเนี่ยผมอยากให้เขาพ้นตรงแถวๆบริเวณ
ครับ
สามสิบสี่จุดห้า ก่อนนะครับถึงจะค่อยมั่นใจหน่อยว่าน่าจะหยุดขาลงนะครับแต่ยังไม่พ้นเนี่ยยังเป็นลักษณะที่เด้งขึ้นมาเพื่อชนแล้วก็อาจจะซึมลงต่อได้นะครับ
อืมครับผมอ่ะในส่วนของซิงเกอร์นะครับจริงๆหลายคนก็ถามเอ้าคือหลายคนไม่ได้มองซิงเกอร์ด้วยแบบพื้นฐานหรอกเขามองเอาเซียนฮงนะฮะถือถืออยู่แล้วก็ขายออกมันหมายความว่าอย่างไร <laughs> เออเอานะครับไปติดตามอีกหนึ่งตัวฮะจากในฝั่งของคุณมรกตนะครับขอแนวรับแนวต้านแพลน
ครับ
บี กับ เอ เอส เค ครับ
Plan B กับ เอ เอส เค นะครับตัว Plan B นะครับแนวต้านเนี่ยนะฮะเอ่อถ้าถามถึงต้านนะครับผมมองต้านหลักก่อนนะครับขอต้านใกล้ๆนิดนึงก่อนก่อนขึ้นไปต้านด้านบนสักครู่นะฮะ
ครับ อืมตอนนี้ราคาแปดบาทนะ
สำหรับตัว Plan B เองนะฮะ ต้านที่มองเนี่ยขอใกล้ๆก่อนยังไม่ไกลนะฮะไม่น่าจะเกิน แปดจุดสี่ นะครับ แปดจุดสี่ นะครับแล้วก็ต้านแรก แปดจุดสอง ถัดไปคือ แปดจุดสี่ นะครับผมมองว่าน่าจะอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนนะครับคือเป็นลักษณะการ sideway up นะครับการพักลงมาแถวๆนี้บริเวณ เจ็ดจุดเก้า เนี่ยนะ เจ็ดจุดเก้าห้า เนี่ยถ้าหลุด เจ็ดจุดเก้า ผมอยากให้กำหนดเป็นลักษณะของจุดล็อกกำไรหรือตัดขาดทุนก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีการพักบ้างระหว่างทางนะฮะเพราะว่าย้อนมาดูพวก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมันทำท่าจะตัดลงเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่าขณะที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกดลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่ำ เจ็ดจุดเก้า เนี่ยขายก่อนดีกว่า short against port ลงมาล้อเล่นข้างล่างนะครับอาจจะอยู่แถวๆบริเวณสัก เจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดเจ็ด นะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะฮะถ้าไม่หลุดนะครับก็ แปดจุดสอง ถึง แปดจุดสี่ นะครับ
ครับ
อีกตัว เอ เอส เค นะครับ เอ เอส เค เนี่ยก็นักวิเคราะห์ของเราก็ชอบนะครับชอบค่อนข้างชอบตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ bond yield ที่ปรับลงมาเนี่ยก็น่าจะเป็น sentiment ที่ดูดีขึ้นสำหรับตัว เอ เอส เค ด้วยเพราะว่าแหล่งเงินทุนของเขาสักครึ่งครึ่งเนี่ยเป็นแบงก์นะครึ่งครึ่งเนี่ยเป็นการออกหุ้นกู้นะครับเพราะฉะนั้น bond yield ลงก็ถือว่าดูดีนะครับสำหรับตัว เอ เอส เค ต้านแรกที่ต้องเจอก่อนคือ สามสิบห้าจุดห้า ถัดไปคือ สามสิบหก คือ สองร้อย วันแบบ อี เอ็ม เอ คือ สามสิบหก นะครับ สามสิบห้าจุดห้า เนี่ยเป็นกรอบแนวต้านที่เป็นลักษณะของแนว downtrend line ของเขานะฮะแล้วก็แนวรับเผื่อไว้นิดนึงนะฮะให้เผื่อไว้หน่อยนะฮะแนวรับคือแถวๆบริเวณสักสามสิบสี่สลึงนะฮะจุด stop loss เผื่อผิดทางนะครับเอาดูไว้ตรงแถวๆบริเวณ สามสิบสามจุดห้า
ครับครับขอสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ของคุณขอันกับคุณหัตถยานะ
ครับ
คุณขอันขอ Just If คุณหัตถยาขอ ที แอล ไอ ครับ
ครับตัว Thai Life กับ JASIF นะครับ JASIF นี่พื้นฐานไม่แน่ใจนะครับว่าว่าเราไม่ได้ค่อยตามเขาสำหรับทีม Advance นะครับสำหรับตัว JASIF เนี่ยนะฮะก็ถ้าดูจากกราฟอย่างเดียวนะครับก็ไม่ควรหลุดจุด low ที่ทำเอาไว้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยแหละนะครับตรงบริเวณ แปดบาทห้าตังค์นะเพราะฉะนั้นหลุด แปด บาทเนี่ยอาจจะมีแรงขายเป็นลักษณะการ cut loss ตามกราฟเกิดขึ้นนะครับก็ลงไปรอรับข้างล่างแถวๆบริเวณ เจ็ดจุดแปด แต่ถ้าไม่หลุด แปด บาทหรือ แปดบาทห้าตังค์เนี่ยนะครับแนวต้านนะครับผมมองแนวต้านของเขาคือจุดที่กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเขาอยู่กองรวมตัวกันแล้วก็บังเอิญเนี่ยมันเป็นการเปิด gap พอดีนะฮะเป็น gap พอดีนะฮะแนวต้านเชิง gap ก็บริเวณ แปดบาทสามสิบ นะฮะแล้วก็ถัดไปก็คือบริเวณ แปดบาทสี่สิบห้า นะครับสำหรับตัว JASIF นะครับยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คงต้องรอดูดีล Advance นะครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งนะครับ JASIF แล้วไปดูอีกตัวหนึ่งจะเป็นหุ้นอะไรนะฮะโทษที
ไทยไลฟ์ครับทีแอลไอครับ
ทีแอลไอนะครับ Thai Life นะครับ อ่า ที แอล ไอ เนี่ยนะครับถูกกดอยู่ตรงกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบ วันถึง หกสิบ วันตรงบริเวณ สิบห้า สิบห้าจุดสี่ นะ สิบห้าจุดสี่ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าพ้น สิบห้าจุดสี่ ได้น่าจะเป็นลักษณะของการปิด gap ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับพ้น สิบห้าจุดสี่ ได้นะครับกลับไปยืนข้างบนนะครับก็ผมมองแนวต้านจุดแรกนะครับคือจุดที่ตัดลงมาก่อนหน้านี้ก็คือบริเวณ สิบห้าจุ จุดแปด นะเพราะฉะนั้นต้านคือ สิบห้าจุดสี่ ถัดไปคือ สิบห้าจุดแปด นะฮะรับนะฮะรับตัวตัว ที แอล ไอ อยู่ตรง สิบห้า บาทถ้วนนะครับคือจุดที่เขา sideway ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ต้องมองไกลมากนะครับถ้าลงมาปิด gap ที่กระโดดมาก่อนหน้านี้ไม่ไม่ไม่ได้ไกลมากนะครับแถวๆบริเวณ
ครับ
สิบสี่จุดแปด เนี่ยถือว่าผิดทางแล้วนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่สุโชติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ